วิธีเอาตัวละครที่ชื่อ Maxim มาเล่นในเกม Castlevania Harmony of Dissonance นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมว่าต้องเคลียร์เกมจบ หนึ่ง รอบก่อนนะครับผม พอคุณผู้ชมเคลียร์เกมจบ หนึ่ง รอบปุ๊บนะครับ ให้เลือกไปที่ Select Data แล้วเลือกไปที่ Data ที่เรายังไม่ได้เซฟนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ให้คุณผู้ชมพิมพ์คำนี้ครับ M A X I M แบบนี้นะครับผม ถ้าคุณผู้ชมพิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วกดโอเค มันจะเป็นแบบนี้ นี่คุณผู้ชมก็คงจะได้ยินเสียงพี่แกแล้วนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมก็สามารถเล่น Maxim ได้เลยครับผม นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถเอา Maxim มาเล่นใน Boss Rush Mode ได้นะครับ วิธีทำง่ายๆเลยก็คือคุณผู้ชมกด แอล อาร์ ค้างไว้นะครับ แล้วเลือกไปที่ระดับความยากนั้นๆนะครับผม สมมุติว่าผมจะเล่น Maxim ใน Boss Rush Mode แบบ Easy นะครับ ให้กด แอล อาร์ ค้างไว้นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยครับผม นี่คุณผู้ชมก็จะสามารถเล่น Maxim ใน Boss Rush Mode แล้วนะครับผม ลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับผม